สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้มีรถมานำเสนอ เพิ่มอีกหนึ่งคันครับ เป็น Yamaha YZF-R15 ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้ก็เป็นสีดำโช้คทองนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันรถก่อนนะครับ คันนี้มีตำหนิตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยพาชมนะครับ สีดำดุนะครับผู้ชายนะสำหรับคนไหนที่ชอบสีดำดุ คันนี้ถือว่าสวย พอสมควรเลยครับ ของแต่งนะฮะมีชิวหน้าวิงใต้ไฟนะครับ ท้ายสั้น นี่ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ยางใหม่เอี่ยมครับ นี่ ทุกซอกทุกซอนครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับ มีคลิป service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ยางใหม่ๆครับ หม้อน้ำปกติครับ แผงคอไม่เคยเปลี่ยนนะครับ นี่สต็อปซ้ายขวาปกติครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะฮะนี่ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกันเลยครับ ไฟสูงนะ โซ่นะครับ มีรอย ตามการใช้งานนะเคยโซ่เคยโซ่หลุดนะครับคันนี้นะตำหนินะฮะหนึ่งโซ่หลุดนะครับอ่ามีรอยตรงนี้นะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับก่อนซื้อขาย อ่าแล้วก็มีรอยเล็กน้อยตรงนี้นะครับ อืม ไม่เกี่ยวกับการรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาเบิ้ล รอบเครื่องให้ชมครับ อ่า นี่ อ่าเดี๋ยวมาคุยราคากันต่อครับ สำหรับคันนี้ครับเปิดราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมส่งฟรีทั่วไทยมีรับประกันหลังการขาย หนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลนะฮะ ราคานี้พร้อมส่งฟรี ใครที่สนใจ หาซื้อเงินผ่อนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ สำหรับคันนี้เราลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ